มาเริ่มจาก Q&A นั่นเองครับผม มาดูสิ Q&A 1อายุเท่าไหร่ อายุ 11 ไง 2กลัวอะไร กูกลัวผีด้วย ความมืด 3คือไงกับโลกใบนี้ โอ้โห Q&A รู้จักแซนตอนไหม รู้จักอยู่นะ Q&A ชอบกินผลไม้อะไร ฉันชอบกินแอปเปิลกับส้มนั่นเองครับ โอเคครับ ก็จบแล้วครับ คลิปหน้าก็เจอกันครับ บ๊ายบาย